รอดีเลยสักครู่หนึ่งเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะคะว่า เสียงเราเข้าไหม ถ้าเสียงเราเบาไปบอกได้ รู้สึกเหมือนโอเค เห็นไหมอะ เหยียบลงมาหน่อย อันนี้ที่วาดไปว่าเมื่อวานนี้ สวัสดียามบ่ายนะคะทุกคน น่าจะขึ้นแล้ว เดี๋ยวขอเช็คนิดนึงนะคะว่าเสียงเข้าไหม เหมือนเขาก่อนลืมเปิดไมค์ แล้วเสียงไม่เข้า เดี๋ยวดูจี ฮัลโหล test 1 2 3 4
สวัสดียามบ่ายนะคะ
เสียงเพลงขึ้นไหม โอเค เหมือนมันมืดๆปะ ทำไมจอมันมืดจัง โอเค ระหว่างรอเราก็เอาขนมมากินด้วยค่ะวันนี้ ที่ยังลบเมื่อวานยังอยู่เลยลบทิ้งไว้ เมื่อวานเราวาดไปได้4ตัวจาก6นะคะ จริงๆจริงๆเรามันมี2ตารางอะเพราะงั้นมันก็จะต้องมีต้องวาดให้ได้ประมาณ กี่ตัว10ตัว วันนี้ได้4เมื่อวานได้4ไม่ใช่วันนี้ เมื่อวานได้4แล้วก็คราวนี้ก็ต้องสเก็ตอีก6ตัวนะคะ ระหว่าง รอ ก็สำหรับใครที่เข้ามาในคลิปนี้นะคะ ก็ตามชื่อคลิปเลยว่า Give me นะคะ ชื่อคลิปเลยนะ Give me a six character to make fan art of นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เกินมานิดหน่อยก็เลยจะทำเป็น2ตารางนะคะ ระหว่างรอ เราจะ กินนมกัน ระหว่างรอ request นะ ของวันนี้ วันนี้น่าจะเป็น คลิปสเก็ตอันสุดท้ายแล้วล่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรา อันนี้แอปเปิล พรุ่งนี้เราจะมาตัดเส้นลงสีกันในคอม ทำไมมันมืดกว่าเดิม เดี๋ยวนะ พยายาม ใช่ ของกินชัดตลอด เดี๋ยวนะ ทำไมมันมืด กินแอปเปิลกัน คุณโอสมุสวัสดีค่ะ อ๋อ สว่างขึ้นไหม ขอหยบโคมไฟมาใกล้ๆหน่อย เสียงกินดังนะ น่าจะดังมาก เดี๋ยว แปลกจัง มันก็มีไฟอยู่เท่าเดิม